เข้าไลฟ์แล้ว ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีช่วงบ่ายนะครับ ก็ตามที่ได้ นัดกันไว้นะครับว่าช่างดลจะมาไลฟ์สดช่วงบ่ายๆนะครับในเรื่องของ Nissan Sylphy อีกคันนะครับ คันนี้เป็น เอฟ ซี ช่างดลนะครับเดินทางมาจากบางมดพระรามสอง นะครับคันนี้มีอาการ ในขณะที่เครื่องร้อนๆนะครับเกียร์ไม่ทำงานเกียร์ไม่มีแรงเลยอืด นะครับเกียร์อืดไม่มีแรงเลยนะครับ ต้องต้องมาแต่เช้าครับคือขับรถมาแต่เช้าปล่อยให้ร้อนไม่ได้เลยร้อนแล้วรถไม่มีแรงไม่มีกำลัง นะครับช่างดลทำการตรวจเช็คด้วยคอมพิวเตอร์นะครับไม่พบปัญหาใดๆในระบบไฟฟ้าภายในเกียร์ นะครับคันนี้ จึงแจ้งผู้ใช้รถนะฮะต้องผ่าเกียร์มาพิสูจน์ดูนะฮะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็พบนะครับว่าตัว drum ซี วี ที รั่ว นะครับผ้าคลัตช์ บางแผ่นนะครับต้องบอกก่อนนะผ้าคลัตช์บางแผ่นนะครับเสื่อมสภาพนะครับผ้าคลัตช์บางแผ่นเสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็ สายพาน ซี วี ที นะครับเป็นรอย นะครับแล้วก็ชุดลูกสูบ เสื่อมสภาพแข็งตัวนะครับแล้วก็มีเศษสกปรกครับนี่ครับ เศษโลหะครับ เศษโลหะเกาะติดอยู่ที่โซลินอยด์เนี่ยสังเกตนะฮะเศษผงโลหะเล็กๆ เกาะติดอยู่ที่โซลินอยด์ไฟฟ้านะครับสกปรกนะครับเพราะนั้นสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าตัวสายพาน ซี วี ที เนี่ยครับมันกัดกับโคน ซี วี ที ครับ มันทำให้เกิดเศษโลหะเกิดขึ้นนะครับเป็นฝุ่นผงโลหะ เนื่องจากสายพาน ซี วี ที กัดกับโคน ซี วี ที นะครับนี่คืออาการที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องล้างวาล์ว body ด้วย นะครับ น้ำมันเกียร์สกปรกครับ นะครับแล้วก็กรองเกียร์สกปรกนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับกรองเกียร์ก็สกปรกน้ำมันเกียร์ก็สกปรกนะครับมีตะกอนแล้วมีเศษโลหะด้วยที่อ่างเกียร์ นะครับอ่าคันนี้ต้องบอกก่อนนะครับสาเหตุที่ไม่มีแรงเลยเอาหลักๆก่อนแล้วกันนะครับก็คือตัว drum ซี วี ที รั่วนะครับเดี๋ยวจะ test ด้วย pressure แรงดันดูนะครับว่ารั่วยังไงนะครับทำให้จับสายพาน ซี วี ที ไม่แน่นนะครับ นี่ครับ รั่วเยอะมากครับคันนี้นะครับ เห็นไหมครับแอดมิน นี่ครับ drum ซี วี ที รั่วเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไม รถคันนี้เวลาร้อนๆแล้วไม่มีแรงเลยนะครับนี่แหละครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับ เกียร์ automatic ซี วี ที ลูกนี้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ drum ซี วี ที รั่วพอ drum ซี วี ที รั่วแล้วนะครับมันจะจับคนมันจะจับสายพาน ซี วี ที ไม่แน่น แล้วก็ทำให้รถไม่มีกำลัง ยิ่งร้อนๆยิ่งไม่มีแรงเลยนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับในเกียร์ Nissan Sylphy ซี วี ที คันนี้ แนวทางการซ่อมนะครับ ก็มีให้เลือก สาม แนวทางด้วยกัน แนวทางที่ หนึ่ง ซ่อมแบบประหยัด เปลี่ยนเฉพาะที่เสีย ซ่อม drum ซี วี ที นะครับ เปลี่ยนผ้าคลัตช์บางแผ่น เปลี่ยน O-ring seal ring ต่างๆ ชุดลูกสูบบางตัวนะครับ ล้างวาล์ว body นะครับ เปลี่ยนกองล้างกองเกียร์ลูกใหญ่หรือว่าเปลี่ยนกองเกียร์ลูกเล็ก อันนี้คือซ่อมแบบประหยัดนะครับ แล้วก็ซ่อมแบบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือไม่ผ่า torque นะครับ วิธีที่สองคือซ่อมเปลี่ยนผ้าคลัตช์หมดเลยครับ เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนสายพาน ซี วี ที ด้วยวิธีที่สองนะ เปลี่ยนผ้าคลัตช์ทั้งหมด เปลี่ยนสายพาน ซี วี ที ซ่อม drum ซี วี ที แก้ไขโคลน ซี วี ที ที่เกิดรอย แล้วก็ล้างวาล์ว body สมองเกียร์ เปลี่ยนกองเกียร์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผ่าล้าง ที ซี นะครับ ผ่าล้าง ที ซี นะครับ ผ่าล้าง ที ซี นะ วิธีที่สองนี้จะซ่อมได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะกับวิธีที่สามครับ Complete Overhaul เลยนะครับ Complete Overhaul เฉพาะที่ศูนย์ซ่อมธนดลเนี่ยจะรับประกัน สาม ปี Complete Overhaul ทำอะไรบ้าง เปลี่ยนชุดผ้าคลัตช์ใหม่ทั้งหมดเลยครับนะครับ เปลี่ยนสายพาน ซี วี ที ซ่อม ซ่อม drum ซี วี ที นะครับ แก้ไขอาการสายพาน ซี วี ที กัดโคน ซี วี ที นะครับ แล้วก็ล้างวาล์ว body เปลี่ยนกองเกียร์ทั้งสองลูก แล้วก็ที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาคือผ่า ที ซี แล้วก็เปลี่ยนชุด lock up คลัตช์ภายในเลย แล้วก็ติดตั้ง ที โอ ซี ครับ Transmission Oil Cooler ให้ระบายความร้อนด้วยอากาศแทนการระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ นี่คือแบบที่สาม Complete Overhaul รับประกันสูงสุด สาม ปีนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งผู้ใช้รถครับว่าท่านจะเลือกซ่อมแบบไหนนะครับ เข้าใจนะฮะในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ บางท่านต้องการความประหยัด เราสามารถทำให้ท่านได้นะครับ แต่ปัญหาคือต้องผ่าเกียร์มาดูแบบนี้ก่อนนะครับ ต้องผ่าเกียร์มาดูก่อนครับ ถึงจะทราบว่าชิ้นส่วนภายในมีอะไรเสียบ้างนะครับ อย่างคันนี้แนวทางการซ่อมแบบประหยัดก็บอกไปแล้วนะครับ หรือจะซ่อมแบบ complete overhaul เต็มระบบก็สามารถทำได้นะครับ นี่คือแนวทางการซ่อมที่ศูนย์ซ่อมธนดลนะครับ ถ้าซ่อมเต็มระบบ Complete Overhaul นะครับ รับประกัน สาม ปีนะครับ เดี๋ยวแจ้งผู้ใช้รถครับ เดี๋ยวให้ท่านเป็นผู้อนุมัติว่าท่านจะเลือกซ่อมแบบไหน หนึ่ง สอง สาม นะครับ อันนี้คือแนวทางที่ศูนย์ซ่อมธนดลนะครับ เราจะแจ้งผู้ใช้รถก่อน แล้วให้ท่านผู้ใช้รถเป็นผู้เลือกว่าท่านจะเลือกซ่อมแบบไหนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ หัวใจสำคัญไม่ใช่การผ่าเกียร์มาซ่อม หัวใจสำคัญคือการดูแลบำรุงรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธี สาม วิธีด้วยกันนะครับ ในการดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์ออโตเมติกในรูปแบบ ซี วี ที ที่ใช้น้ำมันเกียร์ ซี วี ที เอฟ นะครับ วิธีที่หนึ่งครับ ถ่ายน้ำมันเกียร์แบบเปิดน็อตอ่าง ท่านจะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีที่สองครับคือการเปิดอ่างเกียร์พร้อมเปลี่ยนกรองเกียร์ทั้งสองลูกเลยนะครับ รุ่นนี้จะมีกรองหยาบกรองละเอียดด้วยนะครับ วิธีที่สองนี่จะสามารถดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์ออโตเมติกได้สูงสุด ห้าสิบเปอ เปอร์เซ็นต์ และวิธีที่สามครับคือการเปลี่ยนกรองเกียร์เปิดอ่างแบบนี้ แล้วก็ flush and fill เกียร์เต็มระบบ หรือฟอกฝัดน้ำมันเกียร์เต็มระบบ วิธีที่ สาม นี้ท่านจะสามารถดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์ automatic ในรูปแบบ ซี วี ที ได้สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่ค่าใช้จ่ายวิธีที่ สาม จะสูงกว่า สอง วิธีแรก เพราะฉะนั้นก็สุดแล้วแต่งบประมาณในกระเป๋านะครับสำหรับท่านผู้ใช้รถที่เตรียมเงินไว้ในการดูแลบำรุงรักษาแต่ท่านไม่เท่ากันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ หัวใจสำคัญคือการดูแลบำรุงรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีด้วยการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ รถที่ใช้งานในกรุงเทพการจราจรติดขัดนะครับ ความร้อนสะสมสูงนะครับหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเปลี่ยนทิ้งนะครับ นะครับรถติดๆนะครับ ท่านใช้งานวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงรถติดๆนะครับหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเปลี่ยนทิ้งนะครับสามวิธีเลือกเอาตามความพร้อมนะครับ แล้วก็ ท่านที่ใช้งานต่างจังหวัดหรือชานเมืองรถไม่ติดนะฮะสองปี สี่หมื่น กิโลครับเปลี่ยนทิ้งครับ อย่าเสียดายครับนะไม่เช่นนั้นแล้วเกียร์ automatic ของท่านเนี่ยอาจได้รับความเสียหายได้นะครับ อาจได้รับความเสียหายจากอะไร นะครับ จากความชื้นที่เกิดขึ้น ท่านใช้งานวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงรถติดๆท่านกลับไปจอดที่บ้านนะครับ อุณหภูมิความร้อนของน้ำมันเกียร์มันคลายตัวออกตอนตอนกลางคืน คลายตัวออกกลายเป็นไอครับไปเกาะบนผนังเสื้อเกียร์แล้ว condensate ตัวเองกลายเป็นหยดน้ำทำให้น้ำมันเกียร์ drop ประสิทธิภาพเสื่อมประสิทธิภาพ และสะสมกันเป็นระยะเวลานานๆทำให้น้ำมันเกียร์เสื่อมแล้วท่านไม่ค่อยได้เปลี่ยนถ่าย จึงเป็นเหตุให้เกียร์ได้รับความเสียหายก็คืออายุการใช้งานมันสั้น ถ้าดูแลดีตามคำแนะนำนะครับ การใช้เกียร์ automatic ทั้งในรูปแบบแรงดันที่ใช้น้ำมันเกียร์ เอ ที เอฟ และในรูปแบบ ซี วี ที ที่ใช้น้ำมันเกียร์ ซี วี ที เอฟ นะครับ ถ้าดูแลดีอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอในการเปลี่ยนถ่ายของเหลว ท่านต้องใช้งานไม่น้อยกว่า ห้าแสน กิโล นะครับ คันนี้ใช้งานแสนกว่าโล สองแสน กิโล บางคันเจอไม่กี่หมื่นกิโลเองครับ รถใช้น้อยรถจอดครับ แต่ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ ก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับ ปัญหาคือ ความชื้นในในน้ำมันเกียร์เนี่ยมันทำอันตรายให้น้ำมันเกียร์เสื่อมสภาพ แล้วพอไปใช้งานปุ๊บเนี่ยผ้าคลัตช์ร่อนบ้างนะครับ ตัว drum ซี วี ที รั่วบ้าง พบบ่อยนะครับ รถที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ใช้เยอะเปลี่ยนตามเลขกิโล ใช้น้อยเปลี่ยนตามอายุปี ฝากไว้ด้วยนะครับ หัวใจสำคัญคือการดูแลบำรุงรักษาไม่ใช่การผ่าเกียร์มาซ่อมนะครับ